One, two, three, come on!
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง sutinan แบ่งปันความรู้นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของขนตาปลอมนะครับใครที่ติดขนตาปลอมนะครับท่านรู้หรือเปล่าครับว่ามันจะมีวิธีการเลือกนอกจากความสวยงามนะครับทุกท่านยังจะต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับเวลาที่เราเลือกซื้อขนตาปลอมนะครับใครที่ติดอยู่นะครับก็จะรู้อาจจะทราบข้อมูลมาแล้วเบื้องต้นนะครับหนึ่งเลยคือก็ต้องเลือกให้เหมาะกับหน้าเรานะครับบางคนนี่เวลาใส่มาทำงานอาจจะไม่กระพือมากเท่าไหร่นะครับก็ให้เลือกตามที่ความเหมาะสมนะครับแต่ก็มีข้อหลักเกณฑ์นะครับในการเลือกนะครับวิธีง่ายๆนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีวิธีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องมารู้คุณสมบัติของขนตาเราก่อนนะครับขนตาของเราเนี่ยมีคุณสมบัตินะครับในเรื่องของการดักจับฝุ่นละอองหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่กระเด็นลอยผ่านมาเนี่ยครับ บริเวณใบหน้าของเราหรือจะเข้าดวงตาของเราอ่ะขนตาของเราจะเป็นฟิลเตอร์ในการแบบ คอยกรองคอยดักจับสิ่งแปลกปลอมไม่ให้เข้าไปในลูกตาของเรานะครับก็ปกป้องดวงตาของเรานั่นเองนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับขนตาจริงของเราเนี่ยนะครับก็จะทำตัวเป็นเหมือนฟิลเตอร์นะครับคอยป้องกันการระเหยของน้ำในดวงตาของเราเนี่ยออกไปด้านนอกนะครับก็จะทำให้ตาของเราเนี่ยมีความชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับในส่วนของใครที่นะครับขนตายาวหรือว่าบางคนเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นขนตาเลยนะครับก็ ขนตายาวกับขนตาสั้นเนี่ยนะครับการดักจับสิ่งแปลกปลอมเนี่ยก็มีประสิทธิภาพเท่ากันนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ สำหรับขนตาปลอมนะครับที่เราติดไปนะครับจะถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมทั้งหมดนะครับที่มาติดบริเวณขนตานะครับอาจทำให้ลดประสิทธิภาพของการทำงานของขนตาจริงเนี่ยลงนะครับเวลาที่ติดให้ความสวยงามก็จริงครับแต่ว่าระหว่างที่ติดเนี่ยก็ขอแนะนำให้ทุกคนนะครับอย่าขยี้ตานะครับเพราะว่าขนตาปลอมอาจเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคต่างๆได้นะครับเวลาที่เราขยี้ตาขนตาทิ่มตานะครับทำให้เกิดตาอักเสบได้และเชื้อโรคก็มีโอกาสที่จะเข้าไปในดวงตาของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ การเลือกขนตาปลอมนะครับเวลาที่เราไปเลือกที่ร้านนะครับก็ส่วนใหญ่เนาะก็เอาที่ ทุกท่านนะครับสะดวกแล้วกันนะครับแต่ก็อยากให้เลือกใน ชนิดที่มีมาตรฐานนะครับเพราะว่าการที่เราติดขนตาปลอมไปเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมเนาะเวลาที่เรามันใกล้ดวงตาเรามากๆนะครับก็มีโอกาสทำให้เกิดการอักเสบของดวงตาได้ในส่วนของกาวติดขนตานะครับจัดว่าเป็นเครื่องสำอางตามพรบเครื่องสำอางนะครับปี 35 เนาะก็ต้องเลือกที่ได้มาตรฐานเหมือนกันนะครับก็อ่านฉลากดีๆนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ดูนะครับว่า กาวติดขนตาที่มีมาตรฐานเนี่ยจะต้องเป็นยังไงบ้างนะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับก็แนะนำให้ซื้อตามร้านที่เชื่อถือได้นะครับแล้วก็ตรวจสอบวันหมดอายุนะครับวันผลิต lot number นะครับที่อยู่ของบริษัทที่ผลิตนะครับเผื่อว่าเกิดปัญหาอะไรเนี่ยเราจะได้มีการติดตามหรือว่าโทรติดตามหรือว่า ร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยได้ เป็นผลประโยชน์ต่อตัวผู้บริโภคเองนะครับก่อนติดขนตาปลอมทุกครั้งนะครับแนะนำให้ทุกท่านนะครับล้างมือก่อนนะครับเพื่อที่เวลาที่ติดขนตาเนี่ย เชื้อโรคจะได้ไม่เข้าไปในดวงตาของเรานะครับเผื่อที่จะเอามือไปถูกดวงตานะครับแล้วก็หากหลังจากที่ติดขนตาปลอมไปแล้วนะครับเกิดการระคายเคืองหรือว่าเกิดการเคืองตาเล็กๆน้อยๆขอแนะนำให้ถอดออกทันทีนะครับอย่าฝืนนะครับเพราะว่ายิ่งฝืนไปอาจ ขนตาปลอมของเราเนี่ยอาจจะไปทิ่มดวงตาของเรานะครับถ้าฝืนไปเนี่ยก็จะทำให้ดวงตาเกิดการอักเสบได้นะครับและรีบไปพบแพทย์ทันทีนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยนะครับขนตาปลอมไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะครับอย่างเห็นของเพื่อนเนี่ยสวยดีนะครับไปขอของเพื่อนมาติดเนี่ยอันนี้อันตรายนะครับเนื่องจากเราไม่รู้นะครับว่าในดวงตาของเพื่อนเนี่ยมีเชื้ออะไรอยู่บ้างนะครับแล้วถ้าเอามาติดที่ตาของเราเนี่ยเราก็มีโอกาสได้รับเชื้อนั้นเช่นกันนะครับหากท่านใดนะครับที่ติดขนตาปลอมเป็นแบบถาวรนะครับก็วิธีทำความสะอาดนะครับก็ให้ใช้น้ำอุ่นนะครับชุบกับสำลีนะครับเช็ดเบาๆนะครับไม่ถูแรงนะครับจนเกินไปจนทำให้ขนตาเนี่ยหลุดออกมานะครับก็ถ้าหลุดออกมาแล้วก็มีโอกาสที่จะทิ่มแทงดวงตาของเราได้นะครับทำให้เกิดการ ตาอักเสบนะครับแล้วอีกข้อนึงนะครับใครที่ติดขนตาปลอมนะครับก็มีโอกาสที่ขนตาจริงของเราเนี่ยจะหลุดได้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับขนตาจริงของเราเนี่ย ช่วยในเรื่องของการดักจับฝุ่นนะครับหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าดวงตาของเรานะครับการที่ขนตาจริงของเราหลุดออกไปทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของขนตาจริงของเราเนี่ยลดน้อยลงประสิทธิภาพการดักจับฝุ่นเนี่ยต่างๆหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าดวงตาของเราเนี่ยก็ลดน้อยลงด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อขนตาจริงของเราเนี่ยหลุดไปแล้วนะครับโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าก็จะน้อยลงนะครับแล้วก็มีโอกาสทำให้เกิดขนตาคุดด้วยนะครับขนตาคุดเนี่ยก็คือขนตาที่ไม่แทงออกมานะครับซึ่งก็อาจจะเป็นอันตรายกับคนไข้เองนะครับ ในส่วนประกอบของกาวติดขนตานะครับก็จะมีอยู่ด้านข้างกล่องนะครับหรือว่าอยู่ที่หลอดนะครับให้ทุกท่านพลิกดูก่อนนะครับก็จะมีส่วนประกอบของ rubber latex นะครับแล้วก็ acrylate polymer นะครับหากท่านใดนะครับแพ้สารพวกนี้นะครับแนะนำให้อย่าซื้อมาใช้เลยดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าติดไปแล้วเนี่ยเกิดอันตรายต่อดวงตาของท่านเนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับ มีข้อจดจำเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับกาวติดขนตานะครับต้องมีเลขจดแจ้งนะครับแล้วก็ ก่อนที่เราจะติดนะครับเราต้องล้างมือก่อนเนาะแล้วก็ปริมาณกาวที่ใช้นะครับต้องไม่มากเกินไปนะครับเพราะเวลาที่กาวเนี่ยหนาเกินไปหรือว่ามากเกินไปก็อาจจะไหลเยิ้มเข้าดวงตาของเราได้ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับอันตรายที่มากับขนตาปลอมนะครับเวลาที่เราติดนะครับข้อที่1นะครับหากใช้ขนตาปลอมเป็นเวลานานเนี่ยขนตาปลอมตัวนี้จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะครับทำให้เกิดการตาอักเสบได้นะครับ ข้อที่2นะครับกาวติดขนตาถือว่าเป็นสารเคมีนะครับเวลาที่มาโดนผิวหนังของเราเนี่ยอาจทำให้เกิดอาการแพ้และก็ระคายเคืองได้ครับ ข้อที่3นะครับการถอดขนตาปลอมนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบที่ถอดได้นะครับหรือว่าติดถาวรเนี่ยการถอดแต่ละครั้งนะครับอาจจะมีขนตาจริงของเราหลุด ติดออกมาด้วยทุกครั้งนะครับก็ ส่งผลทำให้ขนตาที่งอกใหม่นะครับหรือจะไม่งอกเลยนะครับการงอกใหม่ก็อาจจะทำให้เป็นขนตาคุดได้นะครับหรือถ้าไม่งอกเลยเนี่ยก็ทำให้ขนตาของเราเนี่ยยิ่งบางบางบางลงไปนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพของการทำงานของขนตาเนี่ยในการป้องกันฝุ่นละอองหรือว่าดักจับหรือว่าเป็นการเป็นฟิลเตอร์ในการป้องกันน้ำระเหยเนี่ยก็จะลดลงเช่นกันนะครับการติดขนตาปลอมนะครับทำให้ขนตาต่อมผลิตขนตาของเราเนี่ยฝ่อลงนะครับก็จะทำให้ขนตาที่งอกออกมาใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะไม่งอกได้เช่นเดียวกันนะครับครับก็จะเห็นได้แล้วนะครับว่าการติดขนตาปลอมนะครับนอกจากจะมีข้อดีนะครับก็ยังมีข้อเสียด้วยนะครับข้อดีคือทำให้เกิดดวงตาและใบหน้าของเราเนี่ยเกิดความสวยงามนะครับแต่ว่าข้อเสียนะครับก็จะมีเรื่องของตาอักเสบได้นะครับหากใช้ไม่ถูกวิธีแล้วก็เลือกขนตาปลอมที่ไม่ได้มาตรฐานรวมถึงกาวติดขนตาปลอมที่ไม่ได้มาตรฐานเช่นกันนะครับก็ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าๆนะครับก็จะหา เรื่องราวดีๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ